สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กระผม นายมงคลอยู่โต เป็นผู้รายงานข่าวครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสาระดีๆมานำเสนอให้กับพี่น้องเรา ชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และชาวจังหวัดลพบุรี ได้รับทราบข่าวสาร ข้อมูลของทางเทศบาลเมืองลพบุรี ดังต่อไปนี้ครับ จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรม รวมพลคนนุ่งโจง แต่งไทยสายย่อ เต้นแอโรบิก เปิดตัวเชิญนักท่องเที่ยวร่วมแต่งไทย เที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณสนามหญ้า เขตพระราชฐานชั้นนอก พระนารายณ์ราชนิเวศ ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรม รวมพลคนนุ่งโจง แต่งไทยสายย่อ ซึ่งเป็นหนึ่งกิจกรรมในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายมหิธร สุระบุญจำรัส ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งนักเรียน นักศึกษา พ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีกว่า สี่ร้อย คน เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งทุกคนจะแต่งกายด้วยชุดไทย นุ่งโจงกระเบน การจัดกิจกรรมครั้งนี้ นอกจากเป็นการออกกำลังกายแล้ว ยังเป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยว ให้แต่งไทยมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระนารายณ์ราชนิเวศ และโบราณสถานใกล้เคียง ซึ่งงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระนารายณ์ราชนิเวศ และโบราณสถานใกล้เคียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อนุรักษ์ ฟื้นฟู และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมการศึกษา เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ส่งเสริมการท่องเที่ยว และสร้างรายได้ให้แก่จังหวัดลพบุรี ซึ่งจังหวัดลพบุรีได้กำหนดกิจกรรมไว้อย่างหลากหลาย เน้นสืบสานประเพณีวัฒนธรรม กิจกรรมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวลพบุรี และประเทศชาติ กิจกรรมวิชาการ การแสดง แสง สี เสียง ประวัติศาสตร์จินตนาการ ลานวัฒนธรรม ตลาดย้อนยุค รวมทั้งการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ และดวงไฟที่สวยงามตามจุดต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้แต่งชุดไทย ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย
พลังงานมาเต็ม ที่เลยโอ้โห ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ช่วงนี้ขยับ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดนะคะผ่านเพจ ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีอยู่นะคะ สามารถไปชมย้อนหลังได้
บรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ในเขตเทศบาลเมืองเป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง ขณะที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้า บรรยากาศในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นไปอย่างคึกคัก โดยตั้งแต่ในช่วงเวลา แปดนาฬิกา หลังจากที่เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการ เลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง ได้ทำการเปิดให้ประชาชนเข้าคูหาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง มีประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เดินทางมาตรวจสอบรายชื่อของตนเอง ตามหน่วยเลือกตั้งที่ตนมีชื่ออยู่ โดยมีเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ประจำหน่วยเลือกตั้ง คอยอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดี ในขณะที่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เดินทางออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ที่หน่วยเลือกตั้งที่สอง เขตเลือกตั้งที่สี่ ณ ศาลาอเนกประสงค์ มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยบรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง โดยมีผู้สังเกตการของผู้สมัครรับเลือกตั้ง ติดตามการลงคะแนนของประชาชนอย่างใกล้ชิด สำหรับในเขตเลือกตั้งเทศบาลเมืองลพบุรี มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง จำนวน หนึ่งหมื่ มื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน และมีหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ หน่วยเลือกตั้ง แบ่งเป็นเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ตำบลทะเลจุบศร จำนวน สิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้ง และเขตเลือกตั้งที่สี่ ตำบลท่าหิน จำนวน เจ็ด หน่วยเลือกตั้ง โดยจังหวัดลพบุรีเป็นหนึ่งใน สี่สิบเจ็ด จังหวัดที่มีการเลือกตั้งทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ซึ่งจังหวัดลพบุรีได้มีการรับสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีจำนวน สามสิบ เขตเลือกตั้ง มีผู้สมัครรับเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ด คน และมีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีจำนวน ห้า คน โดยจังหวัดลพบุรีตั้งเป้ามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้เกินกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีบัตรเสียไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีจำนวน ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คน แบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็น สามสิบ เขตเลือกตั้ง มีหน่วยเลือกตั้งทั้งจังหวัดลพบุรี หนึ่งพันสี่สิบห้า หน่วย ก่อนจากกันวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า แล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ